ตามภารกิจนายกรัฐมนตรีก่อนนะครับท่านลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่ 3 วันก็คือไปตั้งแต่เมื่อวานมีวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้อีกนะฮะวันนี้นายกรัฐมนตรีท่านก็ไปตามตั้งแต่เช้าเลยเรื่องของระบบคมนาคมขนส่งในเมืองของจังหวัดเชียงใหม่นะฮะรวมถึงช่วงบ่ายก็ไปติดตามเรื่องปัญหาฝุ่นควันด้วยครับดูที่แรกก่อนนะครับท่านผู้ชมที่หอประชุมเดชะตุงคะกองบิน 41 ที่เชียงใหม่ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องครับก็ได้ติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมขนส่งและการเดินทางของจังหวัดเชียงใหม่ รองรับปริมาณการเดินทางของประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นนะครับโดยไม่ให้กระทบต่อวิถีชุมชนและยังคงอัตลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่ยกตัวอย่างนะฮะที่จะมีการพัฒนาคือโครงการรถสองแถวหรือว่ารถแดงแบบ EV นะครับการขยายศักยภาพของสนามบินเชียงใหม่รวมทั้งความคืบหน้าโครงการก่อสร้างถนนวงแหวนรอบที่ 1-3 เชียงใหม่ให้สามารถเชื่อมต่อกันทั้งหมด จะได้อำนวยความสะดวกให้กับการเดินทางก่อนที่ในอนาคตจะสร้างเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับโดยมองว่าจังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดใหญ่1ใน 5 ของประเทศที่จำเป็นจะต้องมีระบบรถไฟฟ้าเพื่อรองรับการขยายตัวด้านการท่องเที่ยวการคมนาคมที่สะดวกสบายและเพื่ออากาศที่สะอาดด้วยครับ จากนั้นนายกรัฐมนตรีครับพร้อมคณะก็ได้นั่งรถสองแถวแดงก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับไปติดตามการปฏิบัติงานของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรอันนี้คืออีกภารกิจหนึ่งละแต่ว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผมอ่านข่าวไปนะฮะที่นายกท่านประชุมก็เรื่องของรถแดงเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นพอประชุมเสร็จพอมาที่นี่เนี่ยนายกก็เลยนั่งรถสองแถวแดงมานะฮะมาติดตามการปฏิบัติงานของกรมฝนหลวงเพื่อบรรเทาฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่ภาคเหนือนะครับที่ท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 ซึ่งปีนี้เนี่ยจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงเคลื่อนที่เร็วจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่ 8 มกราคมเป็นต้นไปครับนำเครื่องบินของกรมฝนหลวงขนาดใหญ่ 2 ลำขนาดกลางอีก 4 ลำและติดตั้งอุปกรณ์พ่นละอองน้ำสู่ชั้นบรรยากาศแล้วก็จะมีเครื่องบินขนาดเล็กอีก 4 ลำนะครับเพื่อทำให้เกิดการหมุนเวียนของอากาศที่จะช่วยบรรเทาปัญหาหมอกควันและฝุ่นละออง PM 2.5 นี่ อันนี้ก็สาธิตให้ดูนะฮะว่าถ้าขึ้นไปเนี่ยก็จะพ่นกันแบบนี้แล้วก็นายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็ขึ้นไปทดลองนั่งข้างในด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะนอกจากนี้เนี่ยก็มีเฮลิคอปเตอร์อีก1ลำด้วยครับพร้อมด้วยชุดกระเช้าตักและโปรยน้ำดับไฟป่าที่ร่วมปฏิบัติภารกิจร่วมกับกองทัพภาคที่ 3 และจังหวัดเชียงใหม่ในการทิ้งน้ำดับไฟป่าในพื้นที่สูงชันนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ภาคพื้นไม่สามารถเดินทางด้วยเท้าเข้าถึงได้นะครับ จากนั้นครับภารกิจต่อไปนะฮะนายกก็เดินทางไปที่ศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนาการควบคุมไฟป่าภาคเหนือรับฟังการดำเนินงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานรวมถึงผ่านระบบ video conference จากห้องวางแผนปฏิบัติงาน 186 แห่งพื้นที่เสี่ยงทั่วภาคเหนือนะครับนายกท่านเน้นย้ำนะครับว่าให้ทุกหน่วยงานเนี่ยบูรณาการทำงานร่วมกันให้ยึดหลักสถานการณ์ต้องดีขึ้นทุกวันด้วยการทำหน้าที่อย่างจริงจังแบ่งหน้าที่รับผิดชอบและเอ็กซเรย์พื้นที่ที่ดูแล ถ้ายังพบปัญหาเนี่ยให้รีบแก้ไขโดยเร่งด่วนแล้วก็ให้รายงานให้ทราบทุกวันด้วยนะครับทั้งนี้ปัญหาฝุ่นควันไม่ได้เกิดจากปัจจัยภายในประเทศอย่างเดียวแต่ว่าก็ยังมีปัญหาฝุ่นควันข้ามแดนจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยในส่วนของกัมพูชาครับนายกรัฐมนตรีท่านก็อันนี้ท่านรับปากว่าจะเป็นหัวเรือใหญ่ในการเจรจาในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับนี่และภาพนี้นายกไปร่วมกันทำแนวกันไฟกับเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานนะครับแล้วก็จะมีประชาชนซึ่งก็เป็นพี่น้องชนเผ่าก่อนที่ท่านก็จะมอบถุงยางชีพและถ่ายรูปคู่กับเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยครับ
ควบคู่กันไปก็จะมีการทำเรื่องของรถไฟฟ้า อันนี้สำคัญมากเพราะว่า เชียงใหม่เราทราบดีอยู่เราพึ่งการท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะ นักท่องเที่ยวมาเองก็ไม่ได้ขับรถนะครับการจราจรเองก็อาจจะติดขัดเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยกรุงเทพมหานครเป็นที่ประจักษ์ว่าเรามีรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยทุกอย่างสะดวกสบายขึ้นนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางได้อย่างสบายขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะพอเรื่องของ ถนนวงแหวนครบลูปไปแล้วเริ่มจะมีการเริ่มทำรถไฟฟ้า ทำให้ระหว่างมีการทำรถไฟฟ้าในการจราจรไม่ติดขัดเพราะว่าตัววงแหวนได้ทำไปแล้ว นะครับ รถไฟฟ้าเองก็มีนัยยะ ว่าเชียงใหม่เป็นเมืองใหญ่แต่ว่า top 5 ของประเทศเนี่ยเรามีการท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมหลัก <coughs> ผมเชื่อว่าเมืองใหญ่ขนาดนี้มีท่องเที่ยวเยอะขนาดนี้เนี่ย ไม่มีรถไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้นะครับผมว่าต้องมีนะครับแล้วก็เรื่องความสะดวกสบาย เรื่องของการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องของการกระจายความแออัดในเมืองที่ออกไปอยู่ชานเมืองได้ นะครับ ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเรื่องของอากาศสะอาดเพราะว่าไม่ต้องมีการใช้รถยนต์มีการใช้รถไฟฟ้ามากขึ้น
ชาวเชียงใหม่ได้ฟังข่าววันนี้นี่เฮเลยนะฮะว่าอนาคตนี่มาแน่สำหรับการใช้รถไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
จุดสุดท้ายครับนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะไปที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะฮะไปติดตามความคืบหน้าแผนพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่และเป็นเส้นทางใหม่เพื่อสร้างรายได้เพราะว่าเชียงใหม่เองก็สามารถเดินทางเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเพราะว่ามีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายครับรัฐบาลตั้งใจที่จะพัฒนาต่อยอดให้ทันสมัยด้วยครับพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติและสนับสนุนสร้างงานสร้างอาชีพให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ท่องเที่ยวด้วยครับ
ค่ะ